บางทีพี่ยังไม่ได้ใบ้เลยหนูก็ตอบได้แล้วนะคะ มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาคำใบ้เพิ่มเติมมาคำใบ้เพิ่มเติมนะคะคำนี้นะคะสำคัญอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันเกี่ยวกับโลกของเรา มันเป็น It is a layer of the Earth's atmosphere. Atmosphere. It is a layer of the Earth's atmosphere. Atmosphere ก็คือว่ามันเป็นชั้นบรรยากาศของโลก บอกแค่นี้ก่อนมั้ง มันเป็นหนึ่งในชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ คือชั้นบรรยากาศของโลกเราหรือ atmosphere เนี่ย มันมีด้วยกัน 5 ชั้น มันมีด้วยกัน 5 ชั้น แต่ว่าชั้นนี้จะเป็นชั้นนอกสุด พอมันเป็นชั้นนอกสุดขึ้นมาเนี่ยนะคะ คือนอกสุดก็คืออยู่ไกลไกลโลกมากที่สุดแล้วคือนอกสุดคือออกไปแล้วอะ่ะ อยู่ไกลมากที่สุดนะคะ แล้วอุณหภูมิในชั้นนี้ประมาณ 3,992 องศาฟาเรนไฮต์ โอ้โห สูงมากนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราไปอยู่ในชั้นเนี้ยก็คืออยู่ตัวเปล่าไม่ได้แล้วนะ นะคะ ต้องมีอะไรช่วยนะคะ แล้วก็แรงดึงดูดตรงนี้ก็ไม่มีละ คือมันมีแต่ว่ามันอ่อนมากนะคะ แรงดึงดูดในชั้นเนี้ยจะไม่มีแล้ว การที่เราเดินบนโลกได้คืออะไร คืออะไร นิวตันบอกว่าอะไร การที่เราเดินบนโลกได้เพราะอะไรนะ เพราะมันมีแรงดึงดูดอะตอบกันมาหลายคนแต่ยังไม่เฉลยนะจะผิดก็ได้นะ ใครที่มีแตกต่างหรืออะไรพิมพ์มาได้เลยนะคะ คุยกันนะคะ คุยกันนะคะ อย่างเงียบเด้อมาคุยกันนะคะ ก็คือว่านิวตันบอกว่าอะไร การที่เราเดินบนโลกได้ การที่เราอยู่ติดโลกได้เพราะอะไร การที่แอปเปิลตกลงมาบนพื้นโลกเพราะอะไร เพราะว่าโลกมันมีอะไรนะ โลกมันมีอะไร โลกมันมีอะไร นิวตันนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลน่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วทีนี้แอปเปิลทำไมคะ ตกลงมาก็เลยคิดกฎนี้ได้ <laughs> จริงๆมันก็เป็นต้นตอแหละ นะคะ แล้วทีนี้ก็คือโลกมีอะไร gravity หรือแรงดึงดูด แรงโน้มถ่วง ได้หมดเลยนะคะ gravity นะ ภาษาอังกฤษคือ gravity นะ ก็คือแรงโน้มถ่วงนี่แหละ พิมพ์ได้ใช่ปะ gravity อ่ะ ก็คือว่าพอโลกมันมี gravity นะคะ ก็จะทำให้ เราเนี่ยสามารถยืนอยู่บนโลกได้ แต่ชั้นเนี้ย ชั้นที่พี่เอามาทายเนี่ย ไม่ มันมี gravity น้อยมากนะคะ อยู่ไกลสุดนะคะ นี่คือคำว่า gravity นะคะ คำว่า gravity นะคะ เผื่อใครอยากจะ lecture นะคะ แรงโน้มถ่วง แรงดึงดูดนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือชั้นนี้ไม่มีแล้ว ชั้นนี้แทบไม่มีแล้วนะคะ อยู่ไกลมากนะคะ อุณหภูมิก็สูงมากนะคะ หลายคนตอบมาว่าอะไร สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีค่ะ มาตอบกันเร็ว มาตอบกัน ถ้าเกิดไม่อยากกลับหัวมาใน TikTok ก่อนนะคะ มาใน TikTok ก่อนนะคะ โอ้โห exosphere exosphere โอ้ หลายคนตอบ exo น้องบาบ้าตอบ exosphere น้องบีมตอบ exosphere คนแรกเลยใช่ไหมเนี่ย น้องแตงโมก็ exosphere นะคะ โด่งต้า exosphere หมดเลยนะคะ แตงโมก็ exosphere นะคะ ไหนมันเขียนยังไงนะคะ E X O S P H E R E อ้าว พี่เขียน E ตัวสุดท้าย ผิด E ตัวสุดท้ายควรจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ E ตัวสุดท้ายควรจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ เออ <laughs> มันไม่เขียนครั้งแรกไง มันควรจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะ เขียนผิดนะคะอภัยให้กันด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรลบ <laughs> นะคะ ถูกกันนะคะ ก็ถูกนะ E X O S P H E R E ถูกต้อง exosphere นะคะ ไหนลองแก้เป็นตัว e ตัวเล็กสิ ก็ไม่เล็กนะ พอแก้แล้วมันก็ยังใหญ่อยู่ <laughs> เออเห็นไหม exosphere เออนะคะ ใน Facebook ตอบได้เปล่า ชั้นนี้คือชั้นไหนอะปากลอยแล้วค่ะ ชั้นนี้คือชั้นนอกสุดนะคะ เป็น Earth atmosphere นะคะ เป็นชั้นนอกสุดนะ เออ เก่งมากเลยนะเนี่ย